น้องโดนกระแทกไปแล้วเข้าชิดนะเข้าชิด
เทปเดินครับห้า
สี่สามสอง
Action
ท่านแม่ทัพแห่งเมืองหนองกระแสล่าง ได้กล่าวดูถูกพระราชโอรสของเราอย่างนั้นเชียวหรือ
กล่าวดูถูกมากกว่านั้นอีกเจ้าค่ะ ยังว่าอีกว่า เมืองหนองพังกวงก็คงไม่เป็น เมืองแผ่นเดียวกับเมืองหนองกระแสล่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เรารีบไปสู่ขอน้องอุทุมพรดีกว่าพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
หม่อมฉันก็เห็นดีด้วยทุกประการ ท่านแม่ทัพจากเมืองกระแสล่าง จะได้ไม่กล้าดูถูกราชโอรสอีกเพคะเสด็จพ่อ
ไม่ได้ เราต้องรอให้เหตุการณ์บ้านเมืองแห่งหนองแสล่างสงบเสียก่อน ตามที่สัญญาให้ไว้กับท่านศรีสุวรรณนา
ตอนนี้รู้สึกว่าทั้งสองเมืองดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรือพี่คะ
ดีขึ้นก็จริง แต่การอาหารอาหารนิดเดียว
ต่อเลยต่อเลยพี่ต่อต่อเลยปึ๊ดเลย
ห้าสี่สามสอง
แต่กันแต่กัน
ดีขึ้นก็จริง แต่การอาหาร ผัดกันคนละวัน
ขออีกที
ครับ
โอเค
พร้อมห้าสี่สามสองคิว action
ดีขึ้นก็จริง แต่การอาหาร
อาหา
อาหาร
หาอาหาร
ขอโทษทีเอามา
ห้าสี่สามสองคิว action
ดีขึ้นก็จริง แต่การหาอาหาร ผลัดกันคนละวัน มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ รออีกหน่อย คงไม่สาย
ยุไม่ขึ้น จะทำไงดีพระเจ้าค่ะพระโอรส
ถามเรา แล้วเราจะไปถามใคร
มณีรัตน์มีทางช่วยพระราชโอรสเพคะ
ช่วยเราก็ดี แต่เราต้องช่วยกันวางแผน
หม่อมฉันมีแผนเพคะเสด็จพี่
ครับดีแต่ว่า
นิ่งไว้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 เหมือนเดิมนิ่งไว้เหมือนเดิม นิ่งไว้เหมือนเดิมอ้าวลูก
ต้นไม้ละชอบๆเดี๋ยวลื่น
คือจังหวะ